มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยเม็ดเดียวสองโตสามหางอาจารย์ไม้เอกฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์แล้วจ้ะกลับมาพอกับแอดมินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของคนสุราษฎร์เซียนอัศนีหนุ่มตาขี้แล้วก็แนวทางอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของ คนสุราษฎร์ก่อนๆเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมชุดสามตัวบนคนสุราษฎร์เพิ่นให้หกสี่เจ็ด แปดสามหนึ่ง สองแปดสามและหนึ่งห้าสองนะจ๊ะต่อด้วยแนวทางสองตัวบนเพิ่นให้สองสาม แปดศูนย์ สามศูนย์และสี่เจ็ดเด้อพี่น้องต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นให้แปดสอง สี่เจ็ด หกสาม ห้าแปด หนึ่งเจ็ด หกสี่และห้าหนึ่งเด้อจ้าแนวทางสองตัวล่างคนสุราษฎร์เพิ่นให้แปดสอง สี่เจ็ด หกสาม ห้าแปด หนึ่งเจ็ด หกสี่และห้าหนึ่ง สองตัวบนสองสาม แปดศูนย์ สามศูนย์และสี่เจ็ดต่อด้วยชุดสามโตหกสี่เจ็ด แปดสามหนึ่ง สองแปดสามและหนึ่งห้าสองเด้อจ้าแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคนสุราษฎร์ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของเซียนอัศนีกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งบนเนาะจ้ะฟันที่ลักสองวิ่งบนลักสองเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางชุดสามโตฟันห้าเก้าสองเนาะจ้ะโตฟันสามโตเม็ดเดียวห้าเก้าสองต่อด้วยแนวทางสองตัวบนเจ็ดสอง แปดสองและเก้าสองเน้นให้เก้าสองสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองตัวบนเน้นให้เก้าสองตัวรองก็คือเจ็ดสองและแปดสอง ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างนะพี่น้องเพิ่นให้วิ่งล่างที่ลักเก้าเด้อจ้ะวิ่งล่างฟันเก้าสองตัวล่างก็คือเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและเก้าเจ็ดต่อด้วยตัวกันเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดตัวกันเจ็ดเจ็ดสองตัวล่างที่เน้นให้ก็คือเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อวงให้เน้นๆ แดงๆเนาะจ้ะเก้าศูนย์ส่วนสองตัวบนที่เน้นให้ก็คือเก้าสองเนาะจ้ะบนเน้นเก้าสองล่างเน้นเก้าศูนย์ ต่อด้วยแนวทางเลขหน้าเลขท้ายสามโตเนาะจ้ะเพิ่นให้แปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดหกสาม แปดห้าสี่ แปดหกสองและแปดหกสี่ได้อพี่น้องเน้นให้คือแปดห้าสอง แปดห้าสามและแปดหกสามเด้อจ้ะแนวทางเซียนอัศนีหนึ่งตุลาคมแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนาะจ้ะ ไปเบิงต่อกันที่แนวทางหนุ่มตาคลีเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักสี่ได้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทางสามโตเนาะจ้ะสี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหก หกสี่เจ็ด หกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่หก และเจ็ดหกสี่ได้อพี่น้องเด้อตัวโดยชุดร่องสี่สามเก้า สี่แปดสามและสี่แปดห้าชุดร่องสี่สามเก้า สี่แปดสามและสี่แปดห้าต่อด้วยชุดเบิ้ลนะจ๊ะสี่สี่สาม สี่สี่หก สี่สี่เจ็ดและสี่สี่แปดนะจ้าแนวทางหนุ่มตาคลีเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางที่ทุกคนรอคอยเนาะพี่น้องเนาะเจ้าพ่อคนดังในขณะนี้เนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์ไม้เอกนั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะจ้ะ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดห้าเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยของอาจารย์ไม้เอกงวดที่ผ่านมาสิบหกกันยายนให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดห้าตรงๆเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งตุลาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์ไม้เอกก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็เด่นที่หลักแปดกับหลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นแปดกับเก้าฟันให้ที่เก้าเด้อจ้ะผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าหลักเก้าต่อด้วยแนวทางชุดสามโตเม็ดเดียวเพิ่นให้ศูนย์เก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าเจ็ด ต่อด้วยแนวทางสองโตสามหางเนาะจ้ะเพิ่นให้หนึ่งแปด หนึ่งเก้าและเก้าเจ็ดเด้อจ้ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าและเก้าเจ็ดแนวทางของอาจารย์ไม้เอกให้มาแล้วก็ฝากไปจัดลอตเตอรี่กันเอาไว้เด้อจ้าสำหรับแนวทางสองโตสามหางเนาะจ้ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าและเก้าเจ็ด ก็ มาแท้แน่นอนละแอดมินว่าเนาะจ้ะเพิ่นให้เขามาตลอดเลยบ่ค่อยพลาดเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นซึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดเบิ่งแล้วก็ไปจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้จักใบสองใบกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็ฟ้าวจัดกันเด้อจ้าแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคนสุราษฎร์เซียนอัศนีหรือว่าแนวทางหนุ่มตาคลีเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดเอาเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนานะพี่น้องแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า